สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ข้าวเช้าข้าวงาย เช้านี้อยากสวยเติบ <laughs> มันอยากจะเฮ็ดหยังตัวเฮ็ดหยัง มุ่นเอเล่อยู่ อ่ะ มีต้มกบ ต้มกบตัวใหญ่ๆ ต้มส้มกบ ต้มส้มกบแน่ ตัวน้อยๆ ก็มี ต้มส้มกบ นึ่งปลา ปลานิล นึ่งปลานิล อายส่วนๆ อยู่ ฮ้อนๆ ใหม่ๆ เขาก็ปรุง อ่ะ บ่เว้าหลายอย่าห่าง มาพี่น้องมา มาแซ่บๆ นำกัน เช้านี้ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แจ่วปลาแดกปลาร้าบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ฟ้าฮ้องหึมๆ อยู่ <laughs> มีตกบ่มื้อ มีฮอดบักพริกเผา กบบ่ได้หาเองดอก กบซื้อเพิ่น ซื้อโลหนึ่ง ต้มเบิดเลย เอา <coughs> คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้อง ต้มส้มกบกับนึ่งปลานิลน้อย พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปสิมาเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ บ่มีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ